stun ทีหนึ่งดีกว่าว่าอย่าอย่าอย่าวิ่งเยอะ stun อีกสองทีป่ะ stun อีกสามทีอย่าวิ่งเยอะนะผม stun อีกสี่ทีอย่าวิ่งเยอะครับผมเดี๋ยวเหนื่อยนะผมลงไปนอนดีกว่านะผมเดี๋ยวจะเหนื่อย โอเค ผ่าน สามร้อย sub มาแล้ว ขอบคุณทุกๆยอดวิวและยอด sub ที่โตขึ้นเรื่อยๆ เรากำลังจะถึงครึ่งทางแล้ว เอาละครับผมกราบสวัสดีกันด้วยนะผมตอนนี้ผมเวฟ น้านะผมในเกม wildcraft กันต่อแล้วโอ้โหนะผมตอนนี้คลิปนี้นะผมเราจะไม่ได้เล่นเป็นสัตว์หมาป่าตัวเดิมแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าอื้อหือเห็นแต่ละคนนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะผมคอมเมนต์กันแบบสัตว์ทุกคนคือแบบเยอะมาก คือทำไมสัตว์ทุกคนเยอะขนาดนั้นนะคือแบบเยอะมากครับผมแล้วแต่ละตัวสัตว์ทุกคนแบบเวลร้อยกว่าทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้โหแบบเยอะที่เป่งนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมจะมาลองเล่นเป็นสุนัขจิ้งจอกดูนะผมผมยังไม่เคยเล่นนะผมได้มาตอนไหนก็ไม่รู้นะผมเราจะลองมาเล่นเป็นสุนัขจิ้งจอกกันดูนะครับผม <laughs> มาดูกันซิว่ามันจะเป็นอย่างไรโอ้มันมีที่ตั้งชื่อด้วยนะนี้คิตตี้อ้าวกดโอเคไปเลยโอเคมาครับผมเอ่อแต่งตัวได้อะไรได้อู้มี skin เอาว่ะมี skin ว่ะโอ้โหมี skin นะผมเนื่องจากว่าผมน่าจะเปิดของจนเทพสุดๆผู้หญิงนะผมชื่อคริสตี้นะผมโอเคเสื้อผ้าก็อู้มีหน้าแตกหน้าแตกทำอะไรมาครับผมหน้าแตกครับเนี่ยดุจัดจัดใส่หมวกก็มาวะอืมหมวกไม่เอาอะเชยไปอะเจอเจอเชยไปมีอีกไหมมีอีกไหมมึงหมวกอีกปะมีหมวกอื่นไหมอุ้ยตาดวงตาดวงตาโอเคมีดวงตามีดวงตามีสีฟ้ากับอันบนอ๋ออันนี้ก็มีโอเคเอาสีฟ้านะครับผม แล้วก็หน้ารอยยิ้มคือท่านั่นเองโอ้ท่านี้จะกัดท่านี้จะกัด อันนี้นอนเอออันนี้นั่งโอเคงั้นเราขอเป็นหมอบนะครับผมเมื่อจะโจมตีโอเคเห่าด้วยนะเห่าด้วยนะ เออหายากโอเคเรากดเพย์กันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลา โอเคคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าความโหดของจิ้งจอกมันจะโหดแค่ไหนนะผมเดี๋ยวผมจะลองไปที่ ป่าน้ำแข็งดูก่อนนะผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะผมเออไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปตะลุยกันเลยนะผมมาแล้วเรายังไม่รู้ว่าหมาป่าเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนผมเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งเวลหนึ่งอยู่นะเว้ยนั่นแหละเราจะลองมาอัพกันหน่อยดีกว่านะผมมาโอเคกดกดสักแป๊บหนึ่งโอเคระดับสองมาเราจะลองกดกดกันสักหน่อยดูนะผมสักหน่อยดูว่าอะไรเราจะลองอัพอัพกันสักหน่อยดูนะผมว่าจะไหวหรือเปล่าซึ่งผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหไม่ไหวครับผมไม่ไหวไม่ไหวจริงๆเฮ้ยได้อยู่นะเฮ้ยไหวปะวะเฮ้ยจริงๆก็กำลังกำลังพอสมควรนะโอเคกำลังพอสมควรจัดว่ากำลังพอดีอะกำลังพอดีครับผมเราเจ็บมันก็เจ็บนะผมแต่มันก็ตายนะผมเพราะฉะนั้นถ้าเราอัพอัพพวก stamina อัพพวกแบบค่าต่างๆเราน่าจะพอสู้มันไหวนะผมโอเคงั้นเราก็จะต้องอืม เพิ่มเวลก่อนนะผมเราก็อัพไปเรื่อยๆแต่ quest แม่งโคตรยากเลยวะ quest โคตรยากเลยเนี่ยให้กูไปสู้อะไรเนี่ยกูว่าไม่ควรนะผมเราควรคือ quest มันยากไปเว้ยเราควรจะไปเล่นที่ทุ่งหญ้าธรรมดาก่อนนะผม <gasps> ว่าไปเลยดีกว่าเออนี่แหละที่ราบในป่านะผมเมื่อกี้คือมันเป็นแค่สล็อตธรรมดาไงมันยังไหวนะผมแต่ถ้าเป็นตัวอื่นโหดๆแล้วอะผมว่าไม่น่าจะไหวนะครับผมโอเคแต่ว่า quest มันก็ทำไม่ได้ดิวะอย่างเงี้ยเออ quest มันทำไม่ได้นะผมเนื่องจากว่าไอ้พวกไอ้ไอ้ตัวร่างอย่างเงี้ยมันไม่มีนะผมไอ้ตัวชื่ออะไรนะอืมมันชื่ออะไรวะจำกวางกวางอะไรนะ ลามูสกวางมูสเออกวางมูสมันจะไม่มีนะครับผมแต่ว่าจิ้งจอกก็จะได้อยู่นะเพราะว่าอืมจิ้งจอกก็จะไหวนะผมโอเคมาได้อยู่ได้อยู่อืมไม่ยังหอนไม่ได้ครับผมยังหอนไม่ได้ดวงเออส่องลูกตาได้อย่างเดียวนะผมโอเคยังหอนไม่ได้นะผมยังไม่สามารถทำท่า stun ได้นั่นเองโอเคต้องใช้เวลห้าก่อนนะผมตอนนี้เวลสองแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะอัพค่าเออค่าค่าพลังเพิ่มกันนะครับผมอืมเราน่าจะเอ่อทำ quest จิ้งจอกได้นะคิดว่า โอเคมาอัพเพิ่มกัน โอเคสุดจ้ะเราน่าจะทำ quest จิ้งจอกได้นะผมสำหรับเจ็ดตัวแต่สำหรับหมาป่าน่าจะต้องไปทำที่ เออหิมะตรงนั้นนะผมแล้วก็ไอ้กวางมูสอีกตัวหนึ่งนะผม ไม่รู้จะไหวหรือเปล่ามาโอเคลุยโดนลุมหน่อยนะผมแต่ว่าไม่รู้จะไหวหรือเปล่าแต่ต้องไหวดีวะต้องไหวครับผมต้องไหว ต้องไหวครับผมหนีก่อนครับผมใจเย็นครับผมหนีก่อนนะครับผมอือหือให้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 ลูกเราช่วยนะผมเดี๋ยวเราจะขอมาแวะกินเนื้อหนึ่งทีนะผมแล้วก็เพิ่มเลือดไปปั๊มนะครับผมเป็นการปั๊มนั่นเองโอเค โอเค คือเออลูกน้องเราไหวนะผมลูกน้องเราสัตว์เลี้ยงเราไหวนะผมเพราะฉะนั้นเราก็จะ ให้สัตว์เลี้ยงเราช่วยนะผม เห็นว่ามีคนคอมเมนต์อยู่เยอะนะผมเวลาเออเกมเนี้ยนะผมเห็นมีคนคอมเมนต์อยู่เยอะนะผมใครอยากเล่นกับผมนะเห็นมีคนคอมเมนต์อยากเล่นกับผมอยู่เยอะมากนะผมคือบอกแล้วนะผมถ้าเกิดอยากเล่นกับผมนะผม add ผมมาได้เลยนะผมสามารถ add ผมมาได้เลยนะผมผมเล่นด้วยอยู่แล้วนะผมเอาว่าตอนที่เราแบบเล่นด้วยกันก็อืมเข้า Discord มาได้นะผมบอกเลยว่าเข้า Discord มาได้นะผมเวลาเล่นพร้อมกันจะได้แบบเออชวนเล่นได้นะผมเราจะได้แบบเข้าเขาเรียกว่าตระกูลใช่ไหมเกมนี้เขาเรียกว่าตระกูลจะได้เข้าตระกูลเดียวกันได้นะผมมีคอมคนคอมเมนต์อยู่นะเออนะผมมาเล่นกันได้มาเล่นกันได้เลยนะผม add มานะผม add มาเลยนะผม <laughs> ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันใช้ชื่ออันไหนกันแน่ถ้าอย่างถ้าอย่างไอตัวเนี้ยใช้ชื่อว่าอะไรคิตตี้ว่าที่ผมตั้งตอนต้นคลิปเมื่อกี้อืมนะผมก็ลอง add มานะผมถ้าคิตตี้แล้วเจอผมก็นั่นแหละผมใช่เลยครับผม <laughs> โอเคจำไว้นะผมเป็นตัวสุนัขจิ้งจอก ตัวนี้เนี่ยครับผมหน้าตามันก็จะแบบว่าอืมนะอืม กัดไป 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 โอเค สวยจ้ะ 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 กินด้วยทีหนึ่ง กัดวิ่งหนีแป๊บเดียวตาย กัดก่อนวิ่งหนีแป๊บเดียวตาย โอเค ดีมาก เจ้าสิงโตน้อย ดีมาก ดีมาก ดีมากจ้า เจ้าสิงโตน้อย โอเค อีกตัวหนึ่งนะผม เดี๋ยวเราอาจจะต้อง move ไปกันที่ เอ่อ ป่าหนาวแล้วนะผม ไม่รู้ว่าผมไปนู่นนะผมจะไหวหรือเปล่านะ อืม ต้องดูด้วยแหละประเด็นนะครับผม อือหือ มาเดี๋ยวเราอัพค่าพลังเพิ่มให้มันเต็มที่กันหน่อยนะผม โอเค อัพไม่ได้ว่ะเวลสี่ว่ะ โอเค แล้วเราจะอัพตัวนี้แทน โอเค เราจะอัพให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานะผม เพื่อจะได้ช่วยเราในภายหลังได้ โอเค สัตว์เลี้ยงเราเวลเท่าไหร่แล้ววะ เวลเก้า โอเค ขออีกตัวหนึ่งนะผม สำหรับจิ้งจอก เดี๋ยวเราจะ move ไปฝั่งนู้นกันนะผม move move ป่ากันนะจ๊ะ โอเค เออเพิ่งเวลสามเองอะรู้สึกกระจอกจังเลย <laughs> เห็นทุกคนเวลร้อยกันแทบทุกตัว เห็นทุกคนมีสัตว์พวกนี้เวลร้อยกันแทบทุกตัว รู้สึกทุกคนนี่โคตรขยันโคตรเก่งเลยผม โอ้โห ผมเพิ่งสาม โอ้ my goodness นะจ๊ะ เออเหอทุกคนโหดสุดๆไปเลย <laughs> โอเคผมครบสำหรับเจ็ดตัวนะผมเดี๋ยวเราจะ move ไปที่ป่านู้นกันนะจ๊ะ อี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  ป่าหน้าหนาวนะครับผม โอเคป่ะสำหรับเออสำหรับใครที่ยังไม่ได้แบบว่าแชร์ประสบการณ์เกมนี้นะผมหมายถึงว่าแชร์แบบแชร์เวลแชร์เวลอะไรอย่างนี้นะผมแชร์แบบเออแบบเวลเท่าไหร่มีกี่ตัวบ้างแล้วอะไรอย่างนี้นะผมก็คอมเมนต์มาได้ต่อนะผมคอมเมนต์มาได้เลยนะผมผมก็จะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะผมเออเฮ้ยคือผมอยากจะรู้ว่าทุกคนแบบหืมโหดกันมากแค่ไหนนะผมเพราะว่าผมก็หืมเล่นไปเรื่อยๆนะผมเวลยังน้อยอยู่นะผมไม่รู้ว่าทุกคนเวลเยอะกันแค่ไหนแล้วนะผมหืม โหดจะจัดเลยที่เห็นคอมเมนต์กันมานะผมโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มเวลของเราต่อกันดีกว่า <laughs> ทำ quest เวลขึ้นไวเว้ย มาลองดูกันนะผมเราจะกัดแล้วก็จะวิ่งนะครับผมผมขอชาร์จ stamina ให้เต็มก่อนดีกว่าผมอยากจะ ไปตายนะผมโอเค โอเคเต็มแล้วนะผมมาเราจะกัดแล้วเราก็จะลอง วิ่งกันนะครับผมเราต้องวิ่งแน่ๆครับผมบอกเลยว่าเราต้องวิ่งเพราะเผลอว่าเราอาจจะฆ่าไม่ได้นะผมผมคิดว่าเนื่องจากว่ามัน มันมันมันโหดเกินไปนะผมสัตว์เลี้ยงเราอาจจะสู้ไม่ไหวนะผมคิดว่าไหวปะวะเฮ้ยถ้าวิ่งเรื่อยๆก็ไหวนะผมมันเป็นการขี้โกงนะครับนี่แต่ว่าแต่ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรผมไม่เสียหายอะไรนะผมมันมี ทักษะแล้วควรจะใช้ทักษะนะครับผมหืมว่าไปนั่นนะผมยิ่งเราฆ่าเวลเยอะๆเวลเราก็จะดูหลอดล่างดูหลอดล่างไว้ดูหลอดล่างไว้ นี่ไงล่ะโอ้โหโอ้โหโอ้ยิ่งเราฆ่าสัตว์โหดนะผมเวลเราก็จะอัพแบบสุดๆไปเลยโอ้ my goodness นะครับผม ถึงเราไม่ได้ฆ่าเองแต่เราก็เสี่ยวได้ โอ้โห เอาวะอีกตัวครับผมข้างหน้านะผมไม่รู้ว่าเราจะทำครบหรือเปล่านะสำหรับ quest ตัวเนี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างจะโหดเอาเรื่อง <laughs> สัตว์มันค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องนะผมประเด็นคือเวลผมยังน้อยไงโอเคกัดแล้วทีเดียวพอทีเดียวพอขอทีเดียวพอทีเดียวพอขอทีเดียวพอเดี๋ยวเวลห้าเราก็จะหอน stun ได้แล้วนะผมแต่ว่าหอน stun มันก็จะใช้ stamina เนาะมันก็ยังเปลืองอยู่นะผมเนื่องจากว่า stamina เราเก็บเอาไว้วิ่งหนีพวกนี้น่าจะ work กว่านะผม ตามมาเลย อยากให้กัดแรงกว่านี้มากเลยผม <laughs> อยากให้กัดแรงกว่านี้มากๆเลยอะครับผมโอเคโอ้ ตอนนี้คุณสามารถเออไอ้นี่ความสัมพันธ์ของคุณได้แล้วใช้แผนที่หาเขารับทราบโอเคเราก็ผสมพันธุ์ได้แล้วเว้ยเอาวะเราผสมพันธุ์ได้แล้วนะผม เมื่อกี้มีรูปหัวใจอยู่นะผมเราสามารถผสมพันธุ์ได้แล้วนะผมเดี๋ยวเราจะไปหา เขาเรียกว่าอะไรหาอะไรอะหาตัวผู้เพราะเราเป็นตัวเมียใช่ไหมเราเป็นตัวเมียเราไปหาตัวผู้กันนะผมหาคู่ดีกว่าพูดไม่เพราะเลยหาคู่นะผมโอเคเดี๋ยวโอเคเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันพาเราไปแล้วนะผมปะเดี๋ยวเราจะไปหาคู่กันนะผม จะได้มี พวกเสริมขึ้นมานะครับผมอ่ะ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  โอเคเวลห้าแล้วนั่นเองนี่แหละตัวข้างหน้านี้เรานะครับผมมา โอเคต้องการให้เลือดยุบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมถึงเราจะเออจีบเขาได้นะผมใช้คำนี้จีบเขาได้โอเคเรียบร้อยครับผมโคตรไวครับผมตั้งชื่อเสร็จสับนะผมคิตตี้นะผมตัวนี้ก็จะชื่อว่ากิฟฟี่นะผมตัวเมื่อกี้ชื่อตัวเราชื่อคิตตี้ตัวนี้ก็ชื่อชื่อ กิฟฟี่นะผมเพราะฉะนั้นกิฟฟี่ก็จัดไปเลยจากกิฟฟี่เป็นตัวนี้กิฟฟี่เป็นเพศผู้โอเคกิฟฟี่ไม่ต้องกิฟฟี่ใส่ตาไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับผมใส่หน้าแตกนะผมแล้วก็ดวงตาสีบนนะผมแล้วก็แอนิเมชันก็จะเป็นแอนิเมชันนอนนะครับผมแล้วเราก็จะกด play โอเคตอนนี้มีกิฟฟี่เป็นสมาชิกครอบครัวเรียบร้อยนะผมโอเคก็จะเล่นเป็นกิฟฟี่ได้นะผมอัพกรงอัปเกรดโอเคเออเอามันโอเคเละโอเคปรับเปลี่ยนโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนั้นอ่ะขออัพกิฟฟี่หน่อยนะผมเออกิฟฟี่โอเคอัพโหดหน่อยจะจะกิฟฟี่จะได้ช่วยฉันตีได้นะผมเพื่อคลิปนี้เราจะเออทำ quest กันเสร็จสับนะผมคิดเออกิฟฟี่พูดพูดชื่อสับสนแล้วตอนนี้โอเคมา โอเคมาช่วยกันตีนะผมมีสองตัวแล้วเอาดิคลิปนี้มีอีกตัวแล้วนะผมมีคู่อีกตัวแล้วนะผมคือตัวนี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอเคเดี๋ยวนะเราเล่นเป็นตัวโอเคเราเล่นคิตตี้นะผมมา เหลือกวางบูธอีกสามแล้วก็หมาป่าอีกเจ็ดตัวโอ้โหไม่ทันแน่ๆนะผมบอกเลยว่าค่าไม่น่าจะหมดนะผม น่าจะกัดแรงขึ้นแล้วนะผมเพราะว่ามีพวก กัดไปเลยหอนหนึ่งทีครับผมสตันหน้าไปทีนึงดิสตันหน้าไปโอเคกัดสิบกัดหกกัดสิบกัดหกก็ยังดีกว่ามีไอ้นั่นตัวเดียววะก็ยังดีกว่ามีเพชรตัวเดียวนะผมยังมีพวกมาช่วยนะผมโอเคได้อยู่นะผมได้อยู่แต่ stamina ผมจะหมดเหรอเนี่ยผมห้ามหอนบ่อยๆนะผมไม่งั้นอาจจะตายได้นะเนี่ยโอเคเรียบร้อยเวลขึ้นอัพรัวๆนะผมเพราะว่ามันเป็นกวางมูสนั่นเอง ใครมี trick แบบเพิ่มเวลเร็วๆอ่ะ เออ คอมเมนต์บอกผมได้นะ ที่ผมรู้ก็ทำ quest แล้ว quest ผ่านก็จะเพิ่มเวลเร็ว แต่ quest ต่อไปต่อไปมันก็จะยากขึ้น อันนี้เห็นทุกคนคอมเมนต์อยู่นะผม quest ต่อไปต่อไปมันจะยากขึ้น อันนี้พวกเลยว่ายากขึ้นจริงๆนะผม ยิ่ง quest ต่อไปยากขึ้น เอ้ย ยิ่งทำ quest ได้อะมันก็ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆจริง อันนี้บอกเลยว่าจริงนะผม เออ และอีกแต่ว่ามันเพิ่มเวลไว อันนี้ผมบอกเลยมันเพิ่มเวลไวนะผม แต่อีกอย่างก็คือ ฆ่าบอส ฆ่าบอสนะผม มันก็จะเพิ่มไวเหมือนกันนะผมสำหรับการฆ่าบอสของแบบของแบบป่านั้นๆอะไรอย่างนี้นะผมก็เพิ่มไวเหมือนกันนะผมฆ่าบอส เออ ทำดีทำต่อไป ทำดีทำต่อไป ชิวๆครับผม ชิวๆวิ่งล่อ วิ่งล่อเรียบร้อย เวล up เป็นเวลที่หกแล้วนะครับผม อ่ะอ่ะอ่ะแรกๆก็จะ up ไวอย่างนี้แหละครับผม มาป่าทางขวาตัวหนึ่ง อืม ต่อตูดไป ต่อตูดไป ต่อตูดมันไป ต่อตูดมันไป เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยตายจ้า โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเราจะต้องอัพ เอ่อ ค่าพลังเพิ่มกันหน่อยนะครับผม จะได้โหดโหดถึกถึกกันไปเลยทีเดียว โอเค อัพให้กิฟฟี่หน่อยจะดีกว่านะผม เพราะว่ารู้สึกกิฟฟี่นี่ตี อ่า กิฟฟี่เน้นเป็นกำลังไปเลยรัวๆ โอเค เพราะว่ากิฟฟี่มีหน้าที่ตีนะผม และเราก็จะเป็น เอ่อ ความเร็วกับสุขภาพดีกว่า สุขภาพความเร็วนะผมประมาณนี้ เพราะว่ารู้สึกเราไม่ได้ตีเลยนะ เราวิ่งนะครับผม โอเค ประมาณนี้ ใช้แผนนี้ แผนล่อนะผม แผนล่อ <laughs> แผนล่อ โอเค เละ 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 เรียบร้อยจ้า โอเค อีกสี่ตัวนะผมสำหรับหมาป่านะครับผม เราก็จะ เอ่อ ภารกิจก็จะเวลขึ้นกันแล้วนะจ๊ะ stun ทีหนึ่งดีกว่าว่าอย่า อย่า อย่าวิ่งเยอะ stun อีกสองทีป่ะ stun อีกสามทีอย่าวิ่งเยอะนะผม stun อีกสี่ทีอย่าวิ่งเยอะผมเดี๋ยวเหนื่อยนะผม ลงไปนอนดีกว่านะผมเดี๋ยวจะเหนื่อย โอเค สี่ตัวหรือแค่สามตัวนะผมไม่รู้ว่าเราจะ เจออีกไหมนะผมสามตัว อือหือ หอนไปหนึ่งทีดีกว่าปะหอนไปหนึ่งทีหอนไปสองทีดีกว่านะครับผมแล้วก็นอนพักนะผมแล้วก็นอนพักนะจ๊ะอืมอีกสองตัวจ้า รอผมแข็งแกร่งก่อนนะผมผมจะไม่วิ่งนะผมผมจะฟัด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 เลยนะผมรอผมแข็งแกร่งก่อนเถอะแกเฮ้ยอืมตอนนี้ก็ต้องให้พวกช่วยไปก่อนนะผมมีพวกก็ต้องให้พวกช่วยไปนะผมจะบอกว่าใครที่สู้ไม่ได้ก็ทำตามผมได้นะครับผม <laughs> ทำตามผมได้นะผมเป็นการเป็นทริคของเรานะผมเราไม่ได้โกงมันเป็นทริคนะครับผมทำได้ก็ทำไปเออเฮ้ยเกมมันทำได้ก็ทำไปนะครับผม ดูหลอดล่างเอาไว้ดูหลอดล่างเอาไว้ดูหลอดล่างเอาไว้ ดูหลอดล่างไว้นะครับผมดูหลอดล่างไว้นะครับผม โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมา เอ่อสามารถตั้งท้องได้แล้วในตอนนี้ไปนอนในกรงของคุณโอเคคิตตี้ตั้งท้องนะครับผมโอ้โห ไปนอนในกรงของคุณเพื่อคลอดลูกเลยนะผมบอกแล้วนะผมว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าเวลผมเวลเจ็ดผมให้ดูหลอดข้างล่างทำไมจริงๆผมต้องให้ดูเวลนะผมถ้ากอกลับไปได้นะผมเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมเวลเจ็ดใช่ปะแล้วก็ค่าเอ้ย quest ผ่านนะผมเวลสิบเลยนะผมขึ้นมาทั้งหมดสามเวลเลยนะผมแล้วก็ คิตตี้ตั้งท้องแล้วนะผมเราก็จะต้องไปคลอดลูกกัน sleepy นะผม โอเคตื่นขึ้นมาตั้งท้องแล้วนะผมกดเพื่อดำเนินการต่อนะครับผมและก็ตั้งท้องแล้วยังไงต่อวะกูลืมแล้วเดี๋ยวนะ ตั้งท้องแล้วยังไงต่อวะเดี๋ยวกูลืม กูกดนอนอีกทีหนึ่งกดนอนอีกทีหนึ่งนะผมเออ โอเคตั้งท้องแล้วนะผมแต่ก็ ยังไม่ได้คลอดใช่ยังไม่ได้คลอดนะผมยังไม่ได้คลอดอาจจะต้องไปสู้เพิ่มต้องมาสู้เพิ่มนะผมถึงจะเออคลอดได้นะจะไม่ผิดนะผมโอ้โหตังมีมือหนึ่งเลยวะเดี๋ยวจะมาสุ่มกล่องเพื่อเอาน้ำเอาของกันดีกว่านะผมโอเค ตั้งท้องแล้วนะผมจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสู้น่าจะคลอดได้นะโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวขอวาร์ปกลับไปที่บ้านก่อนนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่นเป็นเออสิ่งที่เรียกว่าเออหมอบแป๊บนะครับผม สุนัขจิ้งจอกนะผมก็มาเล่นเป็นสุนัขจิ้งจอกกันนะผมสำหรับวันนี้นะผมไม่ใช่หมาป่ากันเหมือนเดิมแล้วนะผมก็มีตัวเราก็ต้องลองเล่นกันไปนะผมแล้วก็ทำ quest เสร็จไปนะผมเวลขึ้นทีเดียวน่าจะสามเวลเลยใช่ไหมครับผมบอกเลยว่าโหดสุดๆนะผมแล้วก็และเราก็ได้คู่มาแล้วหนึ่งตัวนะผมแล้วจังหวะนี้ก็ล่าสุดคือเวลสิบแล้วนะครับผมคู่เราเวลอะไรนะคู่เราก็เวลสิบพร้อมกันนะผมแล้วก็ตั้งท้อง ตั้งท้องแล้วนะผมแต่ยังไม่คลอดนั่นเองนะครับผมเออสำหรับคลิปนี้นั่นเองครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้กันด้วยนะผมแล้วก็มีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมเลยนะครับผม อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมและก็ลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ see you.